สวัสดีครับ กลับมาพบกับออฟอีกแล้วนะครับ วันนี้ออฟอยู่ที่โกดังบางนานะครับออฟเป็นที่ปรึกษาการขายรถหมดสัญญาเช่านะครับ จากบริษัทอาคเนนะครับแคปิตอลนะครับผู้ถือกรรมสิทธิ์รถทุกคันที่ออฟจะจำหน่ายนะลูกค้า นี่ครับวันนี้นะครับลูกค้าผมมีรถมานำเสนอที่ตอนนี้กำลังจะปรับลดราคานะ ซึ่งตอนนี้ราคารถอยู่ที่ 381,000 บาท นะ 381,000 บาท เป็นเจ้า Toyota Hilux Revo 2.4e ตัวเตี้ยปี 2018 นะลูกค้า เป็น 4 ประตูเกียร์ธรรมดา มีแคลรี่บอยนะ รถคันนี้แบบสวยๆ ปิ๊งๆ ไมล์ประมาณ 60,000 นะฮะลูกค้า นี่ครับ เป็น 2.4e นะ ด้านหลังสวยๆ คมๆ กันชนเงาๆ แบบนี้เลยนะครับ มีแคลรี่บอย อันนี้ก็คือลูกเราจะติดไปให้ลูกค้านะ จะ ลูกค้าไม่เอาเนี่ยสามารถไปถอดหรือว่าไป พูดตรงๆก็สามารถขายได้นะครับ มันเป็น มูลค่าในตัวรถนะลูกค้า มันมีรถแบบที่เป็น 4 ประตูตัวเตี้ยไม่มีแคลรี่บอยก็มีนะครับ อันนี้มีแคลรี่บอยติดไปให้ก็ ลูกค้าก็สามารถที่จะนะครับ ใช้งานไปก่อนหรือถ้าไม่ตรงโจทย์นะครับ ก็สามารถถอดนะครับ ลูกค้ามันมีราคานะครับก็ นะครับขายก็ยังได้กำไรอีกนิดนึงนะครับ นะแล้วก็คันนี้สวยจริงๆ นะครับรถสวย นะครับ ตอนนี้ราคา 381 แต่ว่าจะ ข่าวมาว่าจะมีการปรับราคานะครับ ลงมาประมาณถ้าออฟคาดการไว้นะครับ อาจจะ329 ถึง 339 นะลูกค้า อันนี้อันยังไม่ชัวร์นะ ราคาน่าจะอยู่ที่ปรับมาแล้วเนี่ยอาจจะอยู่ที่ 329 หรือ 339 นะ จากราคา 381 นะลูกค้าวันนี้เขาเคาะราคาออกมาให้นะครับ นี่เป็นรถแบบ clearance sale นะครับลูกค้า ภายในนะครับนี่ครับเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าสีดำนะครับ ผ้ายังกิ๊บๆอยู่เลยนะครับ ตัดด้วยด้ายสีเทานะครับกิ๊บๆเลย นะครับ เบาะฝั่งคนนั่งนะครับโอ้โหไม่มีล้มนะครับ ไม่มีรอยนะครับโอ้โหสวยจริงๆครับคันนี้ นะครับ อันนี้เบาะด้านหลังนะ เป็นแบบนี้เลยเบาะด้านหลังนี่แบบกิ๊บๆแน่น ๆ นะครับ มี ที่ วางเท้าแขนตรงนี้แล้วก็วางแก้วน้ำได้นะครับ เดินทางไปไหนมาไหนนะครับ ก็สะดวกแล้วนะครับรถ4ประตูกระบะ นะครับเดี๋ยวนี้นะครับอันนี้มุมมองจากผู้โดยสารด้านหลังนะ ก็ผ้าหลังคานะครับ มีตำหนิที่เป็นขุยนิดนึงนะครับ ลูกค้าเป็นขุยนิดนึงนะ ตรงไหนมีตำหนิออฟแจ้งหมดนะครับ แต่โดยรวมโครงสร้างนะครับ รวมถึงห้องเครื่องนะครับ ภายในเนี่ยนิบมากนะครับคันนี้ออฟแนะนำเลยนะ แล้วก็จะทำการปรับลดราคาด้วย นะครับ มาดูเลขไมล์ครับ ต้องไวนะครับคันนี้เลขไมล์ 66,397 กิโลเมตรนะครับเป็นเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับการันตีนะครับไม่มีชนหนักน้ำท่วมกอไมล์แน่นอนนะครับรวมไปถึงเรามีประวัติเช็คไฟล์ได้นะครับว่า maintenance อะไรมาแล้วบ้างนะครับลูกค้าก็สามารถไป maintenance ต่อได้เลยนะครับเช่นอาจจะถึงรอบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมัน พวกน้ำมันเกียร์นะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับลูกค้าก็สามารถไป maintenance ต่อได้เลยนะครับอันนี้เราก็จะรู้ว่าที่มาที่ไปใครเป็นผู้เช่า รถจากหน่วยงานไหนนะครับแล้วก็ เช็คระยะเป็นแบบไหนนะครับอันนี้ไว้ใจกับรถสัญญาเช่าของออฟได้เลยนะครับคันนี้นะครับเป็นเกียร์6 สปีดด้วยนะครับลูกค้า เกียร์6 สปีดเลขไมล์ 66,000 ไวแน่นอนครับคันนี้และยิ่งจะมีการปรับราคานะลูกค้าท่านใดเห็นคลิปนี้นะครับหรือว่า ถูกใจนะครับ รีบจองรีบเข้ามาดูรถก่อนนะครับไม่งั้นไม่อยู่แน่นอนนะครับราคาที่จะปรับลงอย่างที่ออฟบอกนะครับนี่นะสวยงามครับภายในไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับกิ๊บกิ๊บเลยนะครับคันนี้ ไปดูกันที่ห้องเครื่องกันบ้างนะครับเครื่องขนาด 2.4 นะครับ เป็นตัว E นะ นะครับ เครื่องแบบนี้เลยสวยๆนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีถูกถอดไม่มีถูกแกะนะครับนี่ฝาเดิมโรงงานนะครับ นี่แก้มด้านซ้ายนะครับ อักษรสลักชัดเจนโตโยต้านะครับ คมๆเลยนะครับนี่ครับ คานรับฝากระโปรงเดิมนะครับนี่ครับน็อตคู่ดำเดิมๆนี่นะครับน็อตคู่ดำเดิมๆเลยนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่มีถูกแกะนะฝาแท้โตโยต้านะครับเดิมๆโรงงานเลยนะครับ รูแบบคมๆเลย เม็ดอาร์คนะครับเดิมโรงงานนะสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ มาแก้มขวาบ้างนะครับนี่ครับไม่มีร่องรอยทำงานเลยนะครับไม่มีแบบ งัดแงะแกะเขานะไอ้ที่เห็นเป็นน้ำเมื่อกี้คือคันนี้มีการ detailing ก็คือล้างห้องเครื่องมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับนี่ ครับป้ายเพจนะครับมาตรฐานมก.อยู่ครบนะ สวยงามนะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ชมนะครับลูกค้า ชมด้านหน้ากันนะครับ อันนี้ก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ นี่ นะครับสวยๆแบบนี้เลยไฟแจ่มๆว้าวๆแบบนี้เลยตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะลูกค้านะ อันนี้เราถ่ายแบบเรียวๆแบบ รถแบบล้างออกมานะครับ เพื่อแบบว่าจะทำคลิปนะครับ ลูกค้าเพราะว่ามันจะมีการปรับลดราคานะ นี่ครับ ด้านท้ายนะครับ ไฟแจ่มๆว้าวๆแบบนี้เลยติดครบทุกดวงนะครับ ผม เรารับประกันอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับเจ้าคันนี้อย่างที่ออฟเรียนแจ้งนะครับ Toyota Hilux Revo 2.4E ตัวเตี้ยปี 2018 นะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะ ลูกค้าทะเบียนสวยด้วยนะครับ ทะเบียนสวยด้วยนะครับ ทะเบียน 94 นะ ราคาคันนี้ปัจจุบันในชีตออฟอยู่ที่ราคา 381,000 บาทนะ แต่จะมีการปรับลดซึ่งออฟคาดคะเนจะอยู่ที่ราคา 329,000 บาท หรือ 339,000 บาทนะลูกค้า มันปรับลดมาเยอะนะ ตั้งเกือบ 50,000 นะครับ อันนี้ราคายังไม่ฟันธงนะ แต่ออฟราคาว่าน่าจะอยู่ที่ 329 ถึง 339 นะ ถ้าท่านใดสนใจนะรีบจองมาก่อนนะครับ ยังไงแล้วลูกค้า มานัดดูจองเข้ามาก่อนสิทธิ์ก่อนนะครับ รถ มาดูแล้วไม่ชอบถอนจองได้ปกตินะครับ คืนเงินจอง 100% นะ เพราะออฟเป็นรูปแบบบริษัท แล้วก็เป็นรูปแบบบริษัทใหญ่ด้วยแล้วครับ เป็นครับ เรียกได้ว่าเป็นเบอร์หนึ่งของรถ สัญญาเช่ากันเลยทีเดียวนะครับ ก็ ยังไงแล้วนะครับ ที่นี่ไวนะครับ เจอรถสวยกำลังจะปรับราคาไมล์ 66,000 ไวแน่นอนครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะ จองมัดจำมาดูรถไม่ชอบคืนเงินจองนะครับ ราคาไม่ใช่อย่างที่ออฟบอกก็คืออาจจะโดดไปเลย ไม่พอใจราคาก็คืนเงินจองได้เช่นกันนะครับของออฟนี่ไม่มีการผูกมัดเรื่อง ไม่คืนนะ เงินจองเราคืนจองทุกเคสทุกกรณีนะ เพียงแต่ว่านะครับ อยากให้ลูกค้าล็อกรถไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีลูกค้าจะมาดูถูกจองไปแล้วก็เสียอกเสียใจกันนะครับ ว่าไม่ทันรถนะครับ บางทีลูกค้าของออฟเป็นออนไลน์ส่วนใหญ่ด้วยนะ โอเคนะครับ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0632290535 นะครับ 0632290535 นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ออฟได้เลยนะครับ เดี๋ยวออฟส่งข้อมูลรูปภาพนิ่งหรือวิดีโอคอลคุยกันได้เลยนะ ยังไงแล้วอย่างที่บอกครับ ราคาตอนนี้ 381 กำลังจะปรับราคามาอยู่ที่ประมาณสัก329ถึง339 นะ ซื้อสดไม่มีบวก VAT แล้วนะครับ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ได้นะ ยังไงแล้วรีบเข้ามาคุยกันจองกันก่อนนะครับ ที่นี่อย่างที่บอกครับ อะไรก็ไม่เท่าจองไวนะครับ เป็นสิทธิ์ของคนนั้น โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ออฟด้วยนะ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ